อ่าก็คือ ภูด่านไห เป็นพญานาคคล้ายๆกับอาศึกเทพเจ้า สวยมากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นช่างฝีมือจาก ริมฝั่งแม่น้ำโขงเป็นชาวเมืองมุกดาหารปู่สนทนากับช่าง นิสัยอัธยาศัยดีมาก ก็พอรู้ว่า ได้สร้างพญานาคสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ปู่ก็ขอบอกปู่นาพจน์ได้มาแล้ว เป็นดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ ก็น่าเที่ยวน่าชม ใช่ป่ะ สวยงาม เป็นเทพเทวดาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะเป็นเจดีย์ ก็ดูสวยงามเป็นพญานาคองค์ใหญ่นะปู่นาพจน์เขา ขอบอก ก็เดี๋ยวหาว่าปู่ไม่ใช่คนอื่นตายปู่ตายเอง แอะ เนาะ ใช่ ก็ดูเป็นธรรมชาติดูสวยงาม อันตา ก็เป็นบ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ ใช่ป่ะ ก็เป็นแบบอย่างที่ปู่บอก เป็นที่ร่มรื่นเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เนาะ เป็นแห่งดงพญานาค ถ้าใครได้มาแล้วก็มาเที่ยวชมภูด่านไห อ่ากุดว่า บ้านนาไคเนาะกุดว่านาไค ก็ดูศักดิ์สิทธิ์ดู สงบร่มรื่นเป็นเหมาะสำหรับ ที่นั่งวิปัสสนากรรมฐาน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ใช่ป่ะก็ดูสวยงาม อลังการ ปู่ก็คงมีโอกาสได้มาบ่อยๆถ้าอยู่ใกล้ๆห่างจากอาสมปู่ไปก็ประมาณสิบแปดกิโล ไม่เกินนั้นสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดโล ตอนนี้ช่างใหญ่ก็ กำลังสร้าง พญานาคนะ สวยสวยงามอลัมตานะ เป็นช่างช่างฝีมือ นะระดับ สวยงามเดี๋ยวปู่โดนดูกันติดติด เออสวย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  เฮ้ย ช่างบอกว่า หน้าเหมือนกับช่างสำหรับใครอย่าปั้นรูปพระ จะเหมือนกับช่างเป๊ะเลยเหมือนกันเด้ จริงด้วย ใช่เลยอ่ะ ไม่หน้าสี่เหลี่ยมไม่หน้าแหลม คราวที่แล้วที่ยโสธรหน้าแหลมเหมือนกับคนปั้นน่ะ เออแปลกเรื่องจริง ไม่ได้พูดเล่นนะปู่พูดเรื่องจริง เออ ใช่ป่ะ แม่นแล้วปู่ไม่ต้องดูด้วย เห็นละ <laughs> กำลังสร้างพญานาคสวยมาก สวยงามอลาม กับช่างสนทนากัน รู้จักกันดี เออ ก็ชม สวย ร่มรื่นสงบ ร่มเย็นด้วยบุญบารมี นะปูดันไห ใครว่างก็มาเที่ยวชม นะ ก็สวย อย่าง ทุกอย่างดูสงบร่มรื่น นะใครว่างก็มาเที่ยวปู่ครับ สาธุด้วยบุญทานบารมีศีลบารมีเดชบารมีอภินิหาร บารมีสาธุสาธุ ปู่ก็ขอจบบรรยายไว้แค่นี้